สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องโคโคเรียขุดซับนะครับทุกคน นี่ก็จะรีวิวนะครับการทำกับข้าวไว้นะครับ เพราะว่า วันจันทร์ทำงานนี่ไม่มีเวลาทำกับข้าวนะครับต้องทำแช่ไว้ ครับนี่ต้มไข่เอาไว้ทุกคน นี่ทุกคนอย่างนี้ต้มเนื้อ ซื้อเนื้อมากิโลหนึ่งนะทุกคนนะนี่ก็ต้มเนื้อไว้ อันนี้แกง อันนี้แกงปลานะครับนี่
หลุนปลา
ไม่ไม่ นี่ หน่อไม้ครับทุกคน เขาเรียกแกงอะไรเนี่ย
หลุนปลา
หืม
หลุนปลา
ต้นปลาร้า แกงโคราชนะทุกคน
แกงคนไทย
แกงคนไทยนี่
หลุนปลา
คนเขมรกินมาเป็นนี่
โอเค
อืมนี่ของเราของชอบต้มเนื้อครับพี่น้องนี่ ทำอาหารกินเองนะทุกคนนะวันจันทร์เราต้องต้องทำกับข้าววันอาทิตย์เราจะทำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ พอวันจันทร์เราก็อุ่นๆแล้วก็กินกันนะครับทุกคน สองสามอย่างนะครับทุกคนทำแล้วก็ทิ้งไว้นี่ยังไม่ทำความสะอาดห้องครัวเลยทุกคน ต้มไข่ ไข่ต้มไข่ต้ม ต้มแล้วก็แช่ไว้บางทีตอนเช้าก็กินกับกาแฟนะครับ อาหารตอนเช้านะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ มาดูเนี่ยผมกำลังทำอยู่นะครับนี่ผมต้มเนื้อนะครับ ต้มเปื่อยนะครับทุกคนนะต้มแซ่บ ครับโอเคครับคุณสวัสดีครับ